กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่แสนกว้างใหญ่ ปรากฏให้เห็นแสงไฟที่ส่องสว่างของดวงดาวและพระจันทร์ แต่แล้วก็ได้มีดาวตกดวงหนึ่งตกลงมาพาดผ่านหมู่ดาวเหล่านั้น ดาวตกดวงนั้นได้ตกลงไปยังภูเขาลูกหนึ่ง และแสงของมันยังคงส่องประกาย เป็นแสงสว่างที่งดงามยิ่งนัก แสงนั้นค่อยๆสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพื้นที่รอบๆนั้นกลายเป็นสีขาว และหลังจากนั้นสักพักหนึ่ง แสงนั้นก็ค่อยๆจางหายไป และปรากฏเป็นร่างของเด็กสาวตัวน้อย เด็กสาวตัวน้อยได้ยืนขึ้นและมองลงไปยังเบื้องล่างของภูเขา เธอได้เห็นเมืองในยามค่ำคืนที่ส่องสว่างไปด้วยแสงไฟที่งดงาม เด็กสาวยิ้มออกมาด้วยความรู้สึกที่เธอเองนั้นก็ไม่สามารถอธิบายได้ เพียงแต่เธอรู้ว่าการมายังดาวดวงนี้ของเธอนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น น่าค้นหา และเป็นความทรงจำที่ล้ำค่าอย่างแน่นอน และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการมาถึงของเด็กสาวจากดาวตก และจุดเริ่มต้นของการผจญภัยบนดาวดวงใหม่ของเธอ